ก็ สวัสดีครับผม สวัสดี แม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมอยู่กับช่องควาญต้า พายเอกชัยนะครับ วันนี้บรรยากาศช่วงเช้าๆนะครับผมพ่อพายเอกชัยก็ ยืนอยู่ข้างหลังนะครับของควาญต้านะครับ วันนี้ ก็จะ ย้ายพ่อพายออกมาอาบน้ำนะครับ มาอาบน้ำที่หลักตรงนี้นะครับ เพราะว่าอาการตกมันพ่อพายเอกชัยนะครับ ก็ดีขึ้น นะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับผมพ่อพายเอกชัยก็ อยู่หลังควานต้านะครับ นี่ นะครับแต่วันนี้จะพาขึ้นไปดูนะครับ ไปดูคอพ่อพายเอกชัยด้วยนะครับ ว่าคอใหญ่ไหมนะครับ คอใหญ่ไหมนะครับเดี๋ยวกลับ พาไปดูนะครับ ที่พ่อพายเอกชัยเลยนะ นี่ก็เป็นนะครับ พ่อพายเอกชัยนะครับ ผมยืน โยกอยู่ ข้างหลังนะครับผม ยืนบริหารร่างกายอยู่ข้างหลังนะครับควานต้านะครับผม บรรยากาศช่วงเช้าๆนะครับ หมอกยังไม่หายเลยนะครับ แปดโมงเช้าแล้วนะครับ แต่จะย้ายออกมา อาบน้ำนะครับทำความสะอาดหลักนะครับ โอเคครับผม เดี๋ยวตัดภาพนะครับ ไปตอนที่ อ่า ย้ายพ่อพายเอกชัยเลยนะครับผม อ่าก็โอเคครับผม เดี๋ยวจะย้าย นะครับ ย้ายพ่อพาย เอกชัยนะครับ ออกไปอาบน้ำเดี๋ยวจะพาขึ้นไปดูบนคอ นะครับ บนคอพ่อพายเอกชัยนะครับ ว่า คอใหญ่ไหมนะครับ เดี๋ยวรอติดตามนะครับผม เอานอนลงเร็ว นอนลงเร็ว นอนลงนอนลง นอนลง นอนลงเร็ว เออจะพาไปอาบน้ำนะครับผม นอนน่ารักไหมครับผม อ่าเดี๋ยววันนี้ควานต้าจะจะพาไป ดูบนคอพ่อพายเอกชัยนะครับผม ว่า อ่าพ่อพายเอกชัยคอใหญ่ไหมนะครับผม อ่า นี่เอา นะครับ นี่นะครับคือคอ คอพ่อพายเอกชัยนะครับผม คอพ่อพายเอกชัยใหญ่มากนะครับผม นี่ก็จะเป็นควานเพียว คือควานตั้มนะครับ มือปลดระดับประเทศนะครับผม มือปลดช้างนะครับ เบนเดี๋ยวเอาหญ้ามากองนี่เพียว นี่นะครับ พ่อพายเอกชัย นะครับ วันนี้มาดูนะครับ มาดูมุมมองของ คนขี่นะครับ คนขี่ว่า อาจจะเป็นยังไงนะครับผมเอา อันนี้ไม่ได้ เอาไว้นะครับทำลาย ทำร้ายนะครับ ช้างนะครับ อันนี้เอาไว้แค่สะกิดนะครับสะกิด สะกิดไปซ้ายไปขวานะครับ เหมือนพวงมาลัยรถนะครับ นี่นะครับก็ปลด โซ่นะครับปลดโซ่ นะครับ ขนพ่อพายเอกชัยนะครับดูขนนะครับ เออ ขนขาวนะครับ นี่นะครับบน หัวศีรษะพ่อพายเอกชัยนะครับ นี่ก็จะย้ายไปอาบน้ำนะครับตรง ต้นไม้นะครับเหมือนเดิมนะครับผม นี่นะครับคอพ่อพายเอกชัยใหญ่มากนะครับคอนี่ใหญ่มากนะครับ คอใหญ่มากนะครับ รอ ไปอาบน้ำนะครับโอเคนะครับปลดเสร็จแล้วนะครับไปหอบเอาเร็ว หอบเอา หอบ เออไป นี่นะครับบอกให้หอบหญ้านะครับไป ไปกินนะครับ ตอนอาบน้ำนะครับผม ไปไป เออ ดูสังเกตดูคอนะครับคอนี่ใหญ่มากนะครับ เดินนะ ไปไปเออ เอา นี่ เออนี่นะครับผม ให้หอบหญ้ามากินนะครับพ่อพายเอกชัย มุมมอง ขี่ข้างบนก็จะประมาณนี้นะครับมันจะเห็นอยู่ประมาณนี้นะครับ มุมมองของคนขี่นะครับ ก็จะ ผูกโซ่นะครับ บรรยากาศนะครับช่วงเช้าๆนะครับผม พ่อพายเอกชัยนะครับอาบน้ำนะครับ เดี๋ยวตัดภาพนะครับไปตอนที่พ่อพายเอกชัยอาบน้ำกันเลยนะครับผม นี่นะครับผมหลังจากที่ ย้ายมาเสร็จผูกเสร็จนะครับผม ก็จะอาบน้ำนะครับฉีดอาบน้ำให้พ่อพายเอกชัยนะครับผม ก็ เป็นบรรยากาศช่วงเช้าๆนะครับผม การทำงานนะครับของ ควานช้างนะครับ ทางนู้นก็เก็บหลักนะครับทำความสะอาดนะครับ แล้วนี้จะให้พี่ตั้มอาบนะครับ ฉีดน้ำเฉยๆนะครับไม่ได้ขัดตัวนะครับเพราะว่า พ่อพายยังมีอาการตกมันอยู่นะครับดูสังเกตดูตรงตรงแก้มพ่อพายกระชัยนะครับตรงนี้นะครับ จะมีน้ำมันไหลอยู่นะครับผม ยังไม่แห้งสนิทนะครับ แต่ก็ย้ายได้นะครับทำความสะอาด ได้นะครับ อาบน้ำได้นะครับพ่อพายไม่ไม่ได้ดุร้ายนะครับ ตอนนี้ก็เปิดน้ำนะครับเดี๋ยวอาบน้ำพ่อพายกระชัย นะครับผม นี่ก็จะให้พี่ควันพี่ควานตั้มนะครับ อาบน้ำฉีดน้ำ ให้นะครับผม พ่อพายกระชัยนะครับบรรยากาศเช้าๆเนี่ยไม่ไม่ค่อยชอบอาบน้ำนะครับ จะเดินหนีน้ำแล้วนะครับผม เดินหนีน้ำนะครับนี่แต่ก็ไม่รอดนะครับผมเพราะว่า ต้องต้องให้อาอาบน้ำทุกเช้านะครับเพื่อจะให้ได้สบายตัวนะครับให้พ่อพายสบายตัว นะครับอาบน้ำนะครับ เออ นี่ครับนอนลง นะเพราะว่า มีของหวานนะครับผม ถ้ามีของหวานไม่นอนนะครับผม เอา นุ่นกล้วยเดี๋ยวให้พี่ตั้มฉีดอาบน้ำ ครับ เดี๋ยวให้พี่ตั้มอาบน้ำนะครับวันนี้ฉีดอาบน้ำพ่อพายกระชัยนะครับผม บรรยากาศช่วงเช้าๆนะครับวิถีชีวิต ควานช้างนะครับผม ย้ายหลักทำความสะอาดอาบน้ำนะครับ นี่ก็ อาบน้ำพ่อพายกระชัยนะครับผมแม่แม่ เอฟ ซี ท่านใดที่มานะครับก็จะได้ ถ่ายรูปหล่อๆนะครับกับพ่อพายกระชัยนะครับ วันนี้หล่อมากนะครับผมวันนี้หล่อ นะครับเนื่องจากได้อาบน้ำมา สามสี่ รอบแล้วนะครับผม ตั้งแต่หายตกมันเออ <laughs> ตั้งแต่ ย้ายหลักใหม่บ้านใหม่มานะครับผม ตรงนี้นะครับผมตรงนู้นก็เริ่มนะครับเริ่มก่อสร้างแล้วนะครับขึ้นเสา นะครับขึ้นเสา ฝั่งนู้นนะครับ นี่ก็อาบน้ำนะครับให้ควานเฟียวนะครับโยนกล้วยโยนอะไรล่อนะครับ เพื่อเบี่ยงเบี่ยงเบนนะครับความสนใจนะครับให้พ่อพาย นะครับได้กินกล้วยกินอาหารนะครับ เพื่อจะไม่ได้ระแวงนะครับคนเลี้ยงนะครับคน อาบน้ำให้นะครับ นี่ก็อาบน้ำดูท่านั่งนะครับผม ดูท่านั่งดูขนตัวนะครับว่าพายเอกชัยนะครับผมว่า อ้วนไหมนะครับผมนี่ดูพุงนะครับผม นี่ก็จะเป็นขนหางนะครับขนหางว่าพายเอกชัย นะครับผม อันนี้ยัง อ่ายังไม่ได้ฉีดน้ำล้างนะครับมีขน คือแบบว่าขนขนพ่อพายเนี่ยขนขาวหางขาวนะครับผมเนี่ย ขนหางขาวนะครับ นี่
ไม่มีเมียแล้ว
นะครับ ขาวทั้งหมดนะครับ แล้วแต่ที่เส้นดำๆเนี่ย ถ้าถ้าส่องแสงแดดเนี่ยแดดเนี่ยจะจะจะเห็นได้ว่า จะเป็นสีแดงๆสีขาวๆนะครับผม แล้วก็ อาบน้ำนะครับพ่อพายเอกชัย นะครับผม ดูคอดูพุงนะครับผม ใหญ่หรือเปล่านะครับผมไม่อ้วนตรงไหนเอาปากกามาวงได้เลยนะครับ ไม่อ้วนตรงไหนเอาปากกามาวงได้เลย นะครับอันนี้ไม่ได้ขัดตัวนะครับแค่ฉีดน้ำให้เฉยๆนะครับ ฉีดน้ำให้เฉยๆนะครับผม อืมดูขนนะครับผม บรรยากาศช่วงเช้าๆนะครับ อาการก็ดีขึ้นนะครับดีขึ้น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมพ่อพายเอกชัย นะครับนี่ ก็อันนี้ก็เป็นพนักงานนะครับพนักงานจะมาโยนกล้วยให้นะครับ เพราะว่าทีมควานอ่ะ ปกติควานต้าก็มาถ่ายคลิปนะครับให้พี่ตั้มฉีดอาบน้ำให้นะครับสำหรับควานเปรี้ยวก็ เก็บหลักนะทำความสะอาดตรงนู้นนะครับ ก็เลยคอแรงนะครับมาโยน อาหารให้นะครับผม ดูว่าไปกระชัยนะครับผม เดี๋ยวไปดูกันตอนอาบน้ำเสร็จเลยนะครับผมเดี๋ยวไปดูกันตอนอาบน้ำเสร็จเลยนะครับ นี่ก็นะครับหลังจากที่ อาบน้ำพ่อพายเสร็จนะครับผมอาบน้ำพ่อพายเสร็จ นะครับอาการพ่อพายก็จะประมาณนี้นะครับผมอาการหลังจากที่ อาบน้ำเสร็จนะครับแต่ยังไม่ได้ขัดตัวนะครับผมยังไม่ได้ขัดตัวนะแค่ฉีดน้ำให้เฉยนะครับ ล้างสิ่งสกปรกนะครับเศษดินเศษทรายนะครับออกจาก ตัวพ่อพายกระชัยนะครับผม ก็เลยเก็บคลิปนะครับบรรยากาศช่วงเช้าๆมาฝากนะครับแม่แม่ เอฟ ซี นะครับผม สำหรับพ่อพายกระชัยนะครับเช้านี้นะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนะครับให้ช่องขวัญต้าพลายกระชัยด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ